สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ ผมจะมาแสดงเรื่องของ Malware ให้ดูนะครับ จะเป็นตัวอย่างของไวรัสนะครับ ตัวนี้อยู่ในส่วนของ CompTIA Security Plus นะครับ ตัวไวรัสก็มีหลายประเภทนะครับ เช่นไวรัสโทรจันนะครับ ransomware เป็นต้น เดี๋ยววันนี้จะมาดูตัวอย่างไวรัสนะครับ อ่าผม remote desktop ไปที่ Windows เครื่องหนึ่งนะครับ โอเค อ่าลองเปิด Task Manager ดูว่าปกตินะครับ อ่า นี่เป็นตัวอย่าง Windows นะครับ จะเป็น Windows เรา Windows Server ก็ได้ ผมเปิด Task Manager ดูนะครับ โอเค สิ่งที่จะเห็นมีอะไรบ้างนะครับใน Task Manager นะครับ อ่าผมก็กดตรง Performance ดู อยากให้สังเกตตรง ซี พี ยู กับ Memory นะครับ ตอนนี้ ซี พี ยู ใช้แค่ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เมื่อกี้ขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ นี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Memory ก็ใช้ไม่เต็มนะครับ อ่า ให้ดูแอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่นะ Startup โปรแกรมยังไงบ้าง ทีนี้ตรง User เนี่ยให้สังเกตว่า User จะมีแค่ User เดียวนะครับ แต่ถ้าโดนแฮกโดนใครจะเป็นหลาย User ก็ได้ อ่ะดู Task Manager ตรง Process นะครับ Process ที่รันอยู่ตัวไหนใช้ ซี พี ยู เท่าไหร่ อ่ะกลับมาตรงหน้า ซี พี ยู นะครับ ทีนี้ผมมีตัวอย่างตัวไวรัสสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ผม edit ให้ดูนิดนึง เราสามารถสร้างไฟล์ไวรัสแบบง่ายๆนะครับ อ่ะในไฟล์นี้นะครับ มันจะมีเขียนไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นการ Copy ตัวเองนะ Copy ตัวเอง เดี๋ยวผมจะสร้างสร้างขึ้นมาเองสักไฟล์หนึ่ง อันนี้เราสามารถใช้ Notepad สร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับ แล้วก็ประเด็นคือตอน Save As เนี่ยให้เซฟเป็นจุด bat นะครับ ตรงตรง type นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น all นะ อันนี้ผมสร้างชื่อไฟล์ว่า jodoi ขีดไวรัส bat นะครับ ทีนี้ให้เป็นจุด bat ได้ให้เลือกเป็น all file นะครับ ตรง type นะครับ โอเค ข้างในไฟล์ก็จะเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์ศูนย์นะครับ แล้วก็เครื่องหมายไปเปอร์เซ็นต์ศูนย์สองครั้งนะครับ โอเคครับ เห็นว่ามีไฟล์ มีไฟล์สองไฟล์นะครับสองไฟล์นี้ถือว่าเป็นไฟล์ไวรัสนะครับ ไฟล์ไวรัสจะทำให้เครื่องเรามีปัญหานะครับ ผมพูดถึงคำว่า malware ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูในวิดีโอที่หนึ่งนะ โอเคนะครับ ผมจะให้ผมจะรันไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ก็คลิกหรือกด Open ก็ได้ ผมกด Open นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีการรันไฟล์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับจะรันตัวไวรัส อันนี้รันไฟล์โจดอยขีดไวรัสของผมจุด bat นะครับ มันจะรันขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องเริ่มค้างนะครับ เครื่องที่โดนไวรัสก็จะคล้ายๆแบบนี้ครับ ค้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะเขียนขึ้นมาจนค้างนี่คือตัวอย่างตัวอย่างการโดนไวรัสนะครับ จะขึ้นว่า application error เลยครับ ค้างเลยครับ ตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องเราเนี่ย ซี พี ยู หรือ Memory อาจจะขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากด Task Manager ได้จะสังเกตเห็นเลย เดี๋ยวผมลองดูกันว่าผมยังเปิด Task Manager ได้หรือเปล่า เห็นไหมครับ ซี พี ยู ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เรื่องผม drop นะแล้ว ถ้า เครื่องถ้าเป็นของเครื่องปกตินะ ซี พี ยู จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมมจะขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้มัน drop ไปแล้วทีนี้แต่ของผมเนี่ย เครื่องยังค้างอยู่ อันนี้ผม remote desktop ไปที่อีกเครื่องหนึ่งนะ ยังค้างอยู่นะครับ ทำได้อย่างเดียวคือปิดเครื่อง restart เครื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง restart เครื่อง อันนี้ปิดไม่ได้นะ คือเครื่องค้างแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เครื่องค้างนะครับ อันนี้ตัวอย่างเครื่องที่โดนไวรัสนะครับ โอเค reboot เครื่อง โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์นะครับ มารู้จักไวรัสเบื้องต้นกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ